ROV collab กับบุพเพสันนิวาสก็ล่าสุดไงแกที่มีหลุดออกมาแล้วนะคะของคุณแม่อีลูเมียของเรา ซึ่งก็จะเป็น skin นี้เลยค่ะ ออกมาจากฝาโลงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ซึ่งหลายคนอาจจะบ่นว่าพี่หญิงค่ะ อันนี้มันคืออะไร อันนี้นะคะมันจะเป็นได้สองอย่างนั่นก็คือ ไม่เป็นได้สองอย่างหรอกเป็นได้อย่างเดียวเลยนั่นก็คือห้องน้ำสมัยก่อนค่ะ ห้องน้ำสมัยก่อนจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยแสดงว่าแม่การะเกดของเรากำลังไปขี้อยู่หรือว่าขี้เสร็จนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ของพี่หญิงเองนะมโนขึ้นเอง ไม่ได้มาแค่ skin อย่างเดียวนะคะ มาพร้อมสติกเกอร์แบบนี้ แถมมาด้วยอะไรอีกคะรูปโปรไฟล์แค่นั้นยังไม่พอ แถมยังมีกรอบโปรไฟล์มาด้วย โอ้ย จี เอ็ม ซึ่งนะคะ skin นี้อยู่ในระดับ Limited Limited เขียวนะคะ ก็พี่หญิงคาดว่าถ้า Limited เขียวบอกเลยว่า น่าจะแจกฟรีเหมือน skin เทลแน่นอนค่ะ พวกเราก็ต้องเตรียมตัวกันเลย แต่ถ้าว่า จี เอ็ม ไทยชอบแกงอ่ะแม่โอ้ตัวที่แจก จี เอ็ม ไทยบางอันก็ไม่แจกนะคะ ก็ต้องรอดูแล้วกัน พี่หญิงก็ฟันธงให้ไม่ได้ว่าจะมาในรูปแบบไหน ซึ่งตัวอย่างนะคะ นี่ก็จะเป็นของ skin เทลนะคะ ที่ จี เอ็ม ได้ทำการแจก ก็จะสวยประมาณนี้เลยค่ะ อุ๊ยลุ้นจังเลยว่าของอิลูเมียนะเนาะจะแบบเป็นรูปแบบท่าเดินแบบไหน อุ๊ย พูดแล้วตื่นเต้น ในส่วนของ Valor Pass ซีซั่นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นเซิร์ฟนอกนะคะ ย้ำว่าเซิร์ฟนอกไม่ใช่เซิร์ฟไทย จะมีในส่วนของกรอบ Valor Pass นะคะ แล้วก็ skin ของเขาเรียกอะไรนะ skin ของมากังก้านะก็จะมีทั้งหมด สาม สีเหมือนกัน สีแดง สีม่วง แล้วก็สีเขียวนะคะ ตามมาด้วยรูปโปรไฟล์นะคะของพี่มูราแล้วก็สติกเกอร์ของมากังก้าประมาณนี้เลยค่ะ แต่ว่าเซิร์ฟไทยจะเอามาขายนะคะ ขายแยกก็ต้องรอดูรูปแบบกิจกรรมนะว่าจะมากันแบบไหน แล้วก็ในส่วนของแรดนะคะเนี่ย skin ใหม่อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ก็จะมีเข้ามาอีกหนึ่ง skin ซึ่งพี่หญิงก็งงว่ามันอยู่ในระดับไหน เพราะว่าถ้าอยู่ในระดับ Mythical หรือว่าระดับไอ้นั่นน่ะ แสดงว่ามันจะโยนไม้หรอ เพราะว่าอะไรอ่ะทุกคนไปดูเรือนี้หญิงสันนิษฐานเล่นๆนะคะเนี่ยขนาดฟุตบอลมันยังใช้เท้าเตะนะแกคิดเหมือนกันปะ แล้วมันเตะฟุตบอลใส่ศัตรูนะแล้วถ้าสมมุติเป็นไม้ทองคำล่ะ เนาะคิดเหมือนกันปะ มันอาจจะโยนไม้หรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะเป็น limited เขียวเราก็ต้องรอชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวถ้าเอฟเฟกต์หลุดออกมาเดี๋ยวพี่หญิงจะเอามาให้ดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ มาเมาส์มอย skin ที่จะเข้านะคะในเซิร์ฟไทยนะคะ ก็จะเป็น skin ของอาแรดแล้วก็แม่กาลเกตที่อัปเดตมาล่าสุดก็ต้องรอติดตามเอฟเฟกต์ skin แล้วก็การขายว่า จี เอ็ม ของเราจะเอามาในรูปแบบไหนนะคะ หากชอบคลิปนี้เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า